ชาวเน็ตตาดีจับโป๊ะทิมหลังพาน้องพิพิมไปทะเลสะดุดตาที่กระเป๋าสะพาย เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องกรณีหุ้นสื่อไอทีวีของทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลและมีมติตามเสียงข้างมาก 7-2 มีคำสั่งให้พิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันนี้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยก่อนในเวลาต่อมาทิมพิธาหมดโอกาสเป็นนายกหลังรัฐสภามีมติไม่ให้เสนอชื่อซ้ำและในเวลาต่อมาทิมพิธาทุ่มตัวทำงานด้านการเมืองเหน็ดเหนื่อยอย่างยาวนานก็ได้พาลูกสาวน้องพิพิมไปพักผ่อนที่ทะเลพัทยาพร้อมโพสต์ภาพกับลูกสาวโดยได้ระบุข้อความว่า forward together ต้องบอกว่าล่าสุดชาวเน็ตตาดีจับโป๊ะทิมพิธาหลังพาลูกสาวน้องพิพิมไปพักผ่อนที่ทะเลสะดุดตากระเป๋าที่สะพายที่เป็นกระเป๋าของผู้หญิงโดยหลังจากผู้ใช้ TikTok ได้เผยคลิปที่บังเอิญไปเจอทิมพิธาพักที่โรงแรมเดียวกันที่พัทยาจึงขอถ่ายภาพร่วมเฟรมเป็นที่ระลึกท่ามกลางชาวเน็ตที่หลุดโฟกัสเข้ามาคอมเมนต์ว่าโฟกัสกระเป๋าพ่อค่ะพ่อสะพายกระเป๋าขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่าจะเป็นของโรงแรมค่ะน่าจะใช่บางโรงแรมเขามีให้กระเป๋าโรงแรมค่ะงานนี้กระเป๋าใบดังกล่าวจะเป็นของโรงแรมหรือไม่นั้นคงต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกันจ้าขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ